สวัสดีครับ SanMinifarm ครับนะ พบกันอีกเช่นเคยครับนะ ช่วงนี้ก็มาเลี้ยงครับนะ มาเลี้ยง มาเลี้ยง ออกมาวันนี้ออกมาเที่ยงนะครับนี่ ออกมาเที่ยงพร้อมเด็กชายอานนะ เอามาเลี้ยงงัวนำมื้อแรกครับ มื้อแรกเลยที่เอามาเต็มมือนะครับนี่ มื้อนี้กะว่าเต็มมือครับมื้อนี้ อยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นนาท่าพ่อเต๋านะครับนะ หัวดงนะ หัวดง หัวดง ออกมานี่ครับเนี่ย จะให้เบิ่งนะครับนี่ ให้เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ กันนี่ครับนี่ ดินโป่ง ดินเอือดครับนี่ ดินเกลือ ดินเค็มนี่ครับนะ งามนะ อ๋อ ดินเค็ม ดินเค็ม พอแล้ว พอแล้ว นี่ครับ หอมเกลือเลยครับนะ หอมเกลือ กินเกลือ ขูดเอาหน้าดินนะครับ บริเวณเข้มๆ นี่แหละครับนะ ขูดเอาไปแล้วก็เอาไปพักนะครับเนาะ เอาไปพักใส่ฮางครับนะ เป็นฮาง เขาเรียกว่าเป็นจั่งใดฮางเขาเอิ้นมันเป็นเหมือนถังแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ จะเรียกจั่งใดดี แต่อยู่บ้านเอิ้นฮางนะครับ แล้วก็ <laughs> จะเป็นถังผ่าครึ่งครับ เป็นคือกองผ่าครึ่งแล้วกันเนาะ มันเป็นไม้ครับเนาะ เป็นฮาง ฮางส่วนมากฮางเป็นไม้ครับเนาะ แล้วก็เทน้ำใส่ดินนะครับ แล้วก็ให้เพิ่นหยดนะครับนะ หยดลงมาเทื่อละหน่อย เทื่อละหยด เทื่อละหยด เทื่อละหน่อย ให้มันกลั่นกรองลงมานะ ดินเกลือเนี่ย เอาน้ำไปเทใส่ข้างบนนะครับ เอาดินไปใส่พอประมาณแล้วก็เทน้ำใส่ให้มันหยดลงมา แล้วก็เอาแนวรองอยู่ทางกลางนะครับ ใต้ท้องมันหยดลงมาเรื่อยๆ พอได้ปริมาณ ก็เอา มันจะมีแนววัดนะครับ ดิ่งคือหยังเพิ่นนี่ละ มาตรวัดเกลือครับ ว่าความเค็มบ่เค็ม เป็นคล้ายๆ ลูกดิ่งนะครับนะ แต่ว่าเป็นจั่งใดบ่ฮู้นะครับนะ แล้วก็เอามาวัดให้เพิ่นลอยนะ ก็แสดงว่าได้ความเค็มคือจั่งใดนี่ล่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะครับนะ ใส่ต้มใส่กระทะ เป็นกระทะเหลี่ยมนะครับ กระทะสังกะสีนี่ครับ เอาต้มใส่สังกะสี เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมนะ ต้มเตา ต้มให้เพิ่นแห้งนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต้มเป็นแห้งก็เป็นเกลือครับนะ นี่วิธีการทำนะครับนะ คร่าวๆ นะครับ คร่าวๆ ไป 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 ออกไป บริเวณนี้ก็เป็นดินโป่งดินเกลือครับนะ งัวมากิน งัวควาย อาจจะเป็นน้ำมาจากหมู่บ้านนำแน่ แล้วก็ดินนำแน่ แล้วก็งัวควายมาซุ่มอยู่บนนี้นำนะ ดินเอียด ดินเกลือ นี่นะครับนะ ดินเกลือครับนะ ความเค็มหอมเลยครับนะ มาย่างบริเวณนี้ได้กลิ่นเกลือนะครับ กลิ่นเกลือพุ่งขึ้นมานะ เป็นเกลือบ้านนะครับ เกลือสินเธาว์เฮานี่แหละเนาะ เอาไปต้ม เอาไปเฮ็ดเกลือได้ครับนะ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วครับเนาะ ส่วนมากก็เป็นทางอื่นนะครับ ทางอยู่บ้านก็มีเป็นบ้านจาน บ่ฮู้เพิ่นเซาต้มไปนะครับเนาะ เลาะๆ น้ำเพิ่นเนาะ เลาะ หนองน้ำใหญ่เพิ่นเนาะ อ่างเก็บน้ำเพิ่น มันจะได้มีต้มอยู่ครับเนาะ คงสิบ่มีเวลาไปถ่ายทำให้เบิ่งนะครับนะ แต่ว่าก็ดูประมาณทางอื่นเขาเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้ครับนะ แต่ทางบ้านเพิ่นเฮ็ดแบบดั้งเดิม มาดั้งเดิมครับ แต่ซุมื้อนี้บ่มีแล้ว อยู่บ้านบ่มีแล้ว ต้มเกลือบ่มีแล้วเนาะ มีแต่ซื้อเอาเลยเนาะ ซื้อเป็นเกลือเพิ่นต้มมาขายครับ ยังมีขายถุงบ่แพงนะครับเนาะ ถึง 200 นะครับเนาะ ประมาณนั้น ก็มื้อนี้ไป ย่างไปจักหน่อย ย่างไปหน่อย ไป ออกมาสายก็เลยบ่ฟ้าวครับนะ จะกะจะให้เพิ่นกินน้ำของพ่อเต๋าแล้วนะ ออกไปนะ เล่นกัน เป๋ เป๋ อันนี้กินดีครับ นี่หญ้า นี่หญ้าจั่งซี้ครับ มันกินง่าย บ่มีฟางโปกนะครับ อ่าน ออกมาท่งความสุขเพิ่น ปกติก็มาปล่อยงัว แล้วก็มาลัดงัวกลับเนาะ บ้านบางมื้อ หลังๆ นี่บ่ค่อยได้มาครับเนาะ หลังๆ นี่บ่ค่อยได้มา ก็เลยมาเลี้ยงก็เลยเอามาเลยครับ มาฝึกไว้เลยเนาะ เวลาไปป่าทำมูลจะได้ไปนำแล้วครับ ไวพอมาได้แล้วครับเนาะ มาจากมื้อสองมื้อนะครับนะ พรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งเพิ่นก็น่าจะอยากมาครับนะ น่าจะมาได้ครับ บ่ได้ใส่รถมา ปกติน่ะจะใส่ซาเล้งหรือว่าจักรยานนะครับนะ ให้เพิ่นอยู่ในตะกร้ามาด้านหลังนะครับ จักรยาน แต่ว่าส่วนซาเล้งมันก็เฮ็ดแนวเหยียบให้เพิ่นอยู่ เฮ็ดอยู่ในซาเล้งเพิ่นก็มาได้นะครับ อยู่พ่วงข้างนะครับ ซาเล้งหรือว่าพ่วงข้างครับ ตามชื่อที่ถูกต้องคือพ่วงข้างนะครับนะ ซาเล้งจะเป็นต่อด้านหน้านะครับ ด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพ่วงข้างคือติดด้านข้าง แต่ปัจจุบันก็รวบยอดเป็นซาเล้งหมดคือเก่าครับนะ นี่ครับ หญ้าก็พอมีครับนี่ ส่วนทุกตัวน่าจะลงตัวแล้วครับนะ กินหญ้าได้ปกติหมดทุกตัวแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับนะ ที่ท่านผู้ชม ท่าน FC หรือว่าพี่ๆ น้องๆ นะ ที่ติดตาม ที่มาเบิ่งคอมเมนต์มาบอกนะครับนะ ว่าเขาเป็นเข่งหยังนะ ก็แก้ไขไปเรียบร้อยนะครับนะ ส่วนสายตรงคอเนาะ สายรัดคอก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้เพิ่นเซาเจ็บเซาปวดก่อน จั่งสิไปจับไปบายอีกรอบหนึ่งนะ จะไปปรับให้เพิ่นนะ ส่ำใดเป็นส่ำใดนะครับ แต่ส่ำนี้ก็บ่ถือว่าเป็นหยังครับนะ พอดีพอดีอยู่ พอได้อยู่ครับ ตัวใดมันเกินมาหยังก็จะจั่งเอาตัดออกเนาะ ให้เพิ่นเซาเจ็บแผลก่อนเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังมีเจ็บอยู่เนาะ กินเป็นหมดแล้ว ลงตัวแล้วครับนะ ว่าสิถ่ายคอกให้เบิ่งมื้อใดก็บ่ได้ถ่ายนะ รีบนะ มื้อเช้าก็ออกไปล่าอยู่เนาะ ออกไปรายได้ หารายได้อยู่เนาะ ก็ได้อยู่ รวมมื้อวานยามแลงกับมื้อเช้าก็ได้ 100-200 อยู่เนาะ โดยประมาณก็ไคพอได้ตื่มค่าน้ำมัน ค่าอยากได้ของจั่งซี้นะ เพราะว่าการที่มาเลี้ยงอยู่จั่งซี้นะครับ เฮาบ่มีรายได้หยังนะครับเนาะ มีรายได้หยัง เฮาก็แค่หารายได้เสริมครับเนาะ หารายได้เสริม หาแนวที่เป็นรายได้นะครับเนาะ ที่เฮาสามารถเพิ่มรายได้นะครับ หน้าจั่งหน้าป่าทามมูลก็อาจจะเป็นเห็ด เป็นหน่อไม้จั่งซี้นะครับเนาะ หามาสร้างรายได้ได้ เห็ดหน่อไม้มันจั่งซี้เนาะ ป่าทามมูลก็จะเป็นเห็ด เห็ดเผิ้งทาม เห็ดยูคา เห็ดขมนะครับนะ จะพอหามาได้นะครับนะ หน่อไม้จั่งซี้ก็พอหามาได้เป็นรายได้นะ กุ้งหอยหมู่นี้ก็พอได้อยู่ หอยนะครับนะ แต่ว่าSanMinifarmบ่ได้หา จะเน้นเป็นหน่อไม้ก็เป็นเห็ด อย่างมากก็มันก็บ่ค่อยนี่ปานใดครับ มันก็พอได้แหน่ แต่ว่าบ่ถนัดปานใด ถนัดแต่หน่อไม้กับเห็ดครับเนาะ เห็ดขม แล้วก็ช่วงหน้าจั่งซี้ก็เป็นช่วงปลาไหลครับนะ หาปลาไหล หาปลาข่อน ปลาขี้เกา ปลาบ่อ แต่ว่าปลานี่เอาไปกินนะครับ เอาไปเฮ็ดกับข้าว ส่วนปลาไหลนี่ก็กินแหน่ เอาไปสร้างรายได้แหน่ครับเนาะ ปลาไหลก็ได้ครับเนาะ ก็อยู่ได้ล่ะครับเนาะ กะดุเนาะ อยู่ได้แล้วซุมื้อนี้ก็พออยู่ได้เนาะ เพราะว่าเริ่มจะชินกับวิถีชีวิตแบบบ้านเฮาแล้วล่ะเนาะ มีกิน มีหยังก็กินไปนะ พออยากได้กินนะครับเนาะ ส่วนการออกไปเที่ยวหรือว่าไปเลาะไปบ่อนนั้นบ่อนนี้ SanMinifarm ก็ช่วงไปเฮ็ดงานก็น่าจะไปหลายหม่องหลายบ่อนแล้วเนาะ ภาคใต้ก็ไปมาแล้ว ภาคเหนือก็ไปเที่ยวมาแล้วเนาะ ภาคกลาง ภาคตะวันออกนะ ก็ไปหลายบ่อนหลายแก่อยู่เนาะ แต่ก็ถือว่าทะลงทะเล ภูเขาก็ไปมาแล้วเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ก็พอแล้วเนาะ บ่ได้ไปแต่ต่างประเทศ ไปแล้วต่างประเทศก็บ่ได้สนใจปานใดครับ ไป ก็ออกไปเร็ว ไปพุ้น ไปทางพุ้น มันสิบ่ได้ไปไส ไป ไปพุ้น หญ้าก็พอได้กัดได้กินอยู่ครับนะ หญ้าส่ำนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนาะ เล็มไปกัดไป เอาไปกินฟางตื่มแหน่เนาะ สินอนบ่น่ะ ตอนนี้ก็จะมีนี่ สองตัวนี่เลย ถ่ายเหลวก็มี 13 กับ โชคทวีนะ สองตัว แล้ว 13 ก็เอาเข้าไปอยู่นำแม่เรียบร้อยนะ ว่าสิบอกอยู่ คือตอนนี้คอกเฮ็ดแล้วเนาะ แอ้มหยังเรียบร้อย เหลือแต่ฮางหญ้านะครับ ฮางใส่หญ้าก็จะมี คอกโดยหลักก็จะมี 13 คอกSanMinifarmเองนะครับ ก็จะมีล็อกแรกนะ มี 13 มีทวีทรัพย์ แล้วก็ชัยสามนะครับนะ อยู่นำกัน แล้วก็มาต่อมาล็อกที่สอง ล็อกกลางอาจจะเป็นคำแพงครับ พอเพียงนะครับ ล็อกต่อมาล็อกเฮ็ดใหม่นะ ก็จะเป็นอึ่งเผาครับนะ ก่อนค่ำนะครับนะ แล้วก็ ส่วนคอกใหญ่นะครับนะ คอกเก่าดั้งเดิมก็จะล็อกแรกก็จะเป็นนี่ครับ บุญโฮมกับลูกครับนะ พร้อมบุญ ล็อกที่สอง ล็อกที่สองนี่ก็จะเป็นแม่แดงนะ แม่แดงแล้วก็น้องสวย แล้วก็สมโชค แล้วก็น้ำตาลกับน้ำปั่นนะครับนะ ส่วนล็อกกลางล็อกขอบนะครับ แยกเป็นสองคอกก็จะเป็นนี่ครับ โชคทวีกับน้องน้อยอยู่นำกันนะครับ เมื่อสาว แล้วก็อีกล็อกหนึ่งก็จะเป็นล็อกของท่อฝันคือเก่านะครับ อยู่คนเดียวคือเก่า ยับมาหาคนนี่ ถือแสกับบ่ย้านนะเนี่ย มึนครับ มึน แต่กับบ่ย้านมึน มึนคือแม่ ตัวนี้เป็นของแม่แหละนะครับนะ เป็นของพ่อของแม่นะ ตอนนี้ตัวนี้เป็นของSanMinifarmอยู่ครับนี่ นี่เอาคืนเราไปนะครับนะ เอาคืนเราไปเนี่ยก็เอาลูกมาอยู่นำเจ้าของ เป็นของSanMinifarmเอง 10 ตัวนะครับนะ ของพ่อแม่นี่เจ็ดตัว ทั้งหมด 17 ตัวนะครับตอนนี้นะ แล้วSanMinifarmก็ดูแลหมดนะ ดูแลหมดนะ ค่าใช้จ่าย การกินการอยู่ก็กินนำพ่อนำแม่ คือเฮาก็มาเลี้ยงงัวไปนะครับ หารายได้เสริมไป พอได้ใช้ แต่ขาดเหลือก็ใช้นำเพิ่นล่ะครับเนาะ ประมาณนี้ครับนะ มีทุนแหน่จักหน่อย กำลังสะสมทุนอยู่ครับเนาะ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดคอกใหม่ แต่เฮ็ดบ่ได้ล่ะครับเนาะ คอกใหม่คือบ่ได้ คอกใหม่บ่พร้อมนะครับนะ ทุนบ่หลาย ก็เลยเฮ็ดออกมาล็อกหนึ่งซะก่อน ได้มาล็อกหนึ่ง เอ๊ะ ไปไสล่ะ แล่นเล่นแล่นไปแล่นมาหายไปไสล่ะ หายไปไสเนาะ แล่นเมือแล้วบ่ อุ้ย คือบ่เห็นละบาด แม่นลอยกลับแล้วบ่ ไสเนาะ แล่นไปแล่นมา แม่นแล่นซาเล้งคันใดไปอีกเนาะ อานเฮาไปไสเนาะ วิ เห็นกลับแล้วบ่ ยังเล่นอยู่นี่แป๊บนึงนี่ ตกใสอีก ถ้าจะถ่ายคลิปแล่นไปแล่นมาหาย นอนอยู่ นำหาหมาก่อนเด้อบัด จะกลับบ่ เผลอบ่ได้ พุ้นครับ แล่นนำรถซาเล้งไป โอ้ย เห็นรถบ่ได้เลย มาเร็ว มาเร็ว มาแล้วแม่ มาแม่ รถเจ้าของแล่นนำไปทั่วทีปเลยนี่ มาเร็ว มาเร็ว อาน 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 มาเร็ว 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 มา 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 เห็นรถซาเล้งครับ แล่นนำ มาเร็ว มาเร็ว